เอาแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับผมนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Satisfactory นะครับผมนะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ วันนี้นะครับผมเราจะเริ่มใหม่กันนะครับผม นะเมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่นแบบ เขาเรียกอะไรดี เพิ่งไปเล่นมานะครับ เล่นให้มันปลดล็อกเป็น hub อัปเกรด เหรออัปเกรดเลเวล6นะครับผม ตอนนี้ไปถึงเลเวล5แล้ว เหลือเลเวล6เรามาเคลียร์กันนะครับผม ผมก็ได้ปลดล็อกสายพานมานะครับผมกับ อะไรดี เครื่องอะไรต่างๆนะครับผม นะวันนี้เราจะมาทำสายพานขุดแร่กันนะครับผม ถ้าแหลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผมนะ พอดีแบบการ์ดจอไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผม แค่ GT 1030 เองไม่ไหวแน่นอน โอเคนะครับ เราจะเอา ตรงไหนก่อนดี ทำเป็นเครื่องขุดนะครับผม เอาตรงไหนดีเนาะเป็นเครื่องขุด อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ว่างๆอยู่พอดี เรามาสร้างกันเลย ตรงนี้นะครับผม เครื่องขุดมันจะเป็นอันนี้ ว้าว อย่างใหญ่ ต้องการไอ้นี่1อัน แผ่นเหล็ก10แผ่น ปูนอีก10โอเค งั้นก็ ไปคราฟเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันดับแรกเราต้องมาเอา คอนกรีตข้างล่างก่อน อันนี้ไม่ใช่คอนกรีต เขาเรียกอะไรสักอย่าง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ โอเค เราขึ้นไปกันเลย กดอัดยังวะ อ๋อ กดอัดละ แหม นึกว่าลืมกดอัด นะครับผม เราก็ได้แบบ เหมือนจะเป็นก้อนหินเปล่าๆมานะครับ หรืออะไรสักอย่างผมไม่ได้อ่านเลย หรือไม่ก็ ลืมจำไม่ได้นะครับผม นะ โอเค เราก็มาที่โต๊ะครับ แล้วก็คราฟออกมาเป็นคอนกรีต นี่ไงคอนกรีต อ่านว่าคอนกรีต 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผ่นเหล็กอีก 1 2 3 4 โอ้ ช้าจังวะ เอ๊ะ ต้องใช้บ้างเลยต้องใช้อะไรบ้างวะ เป็นไอ้นี่ โอเค แผ่นเหล็ก10แผ่นเหล็ก10นะครับท่านผู้ชม โอ้ ตอนไหนจะได้ ว้าว แล้วเราก็ไปเอาตัวหุ่นตัวนี้มานะครับผม ไม่ใช่หุ่นดิ เรียกอะไรสักอย่างนะครับ pick up ขึ้นมาเลยนะครับ pick up กดตัว Q เสร็จปุ๊บกดตัวนี้ แล้วก็กด ลูกกลิ้งเมาส์นะครับ หันให้มัน พอดีนะครับผม พอดีที่จะขึ้นได้ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด อ่ะฮะ กดปุ่มเลยวะ อ๋อ กดปุ่มคลิกซ้าย left click แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผม กดตัว Q แล้วเราก็มากดเลข3แล้วก็เราต้องไปทำแผ่นเพิ่ม แผ่นเหล็กเพื่อจะทำสายพานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สายไฟเสาไฟ โอ้ อะไรอีกเนี่ย โอเค เรามา craft copper ingot กัน copper ingot เสร็จปุ๊บ เอามา craft เป็นลวดทองแดง เสร็จปุ๊บ เอามา craft เป็นสายไฟนะครับผม แล้วก็ ไอ้นี่เหล็กมา คราฟไปเลย แล้วก็มาทำแผ่นเหล็กอีก6แผ่น โอเค เสาไฟต้องใช้อะไรบ้าง กดเลข1เสาไฟต้องใช้ โอ้ ให้ตายเถอะ เสาเหล็ก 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 ต้องใช้อะไร ให้ตายเถอะพระเจ้า มาเอามาให้หมด เอามาให้หมด นี่ครับครับครับ คอนกรีต เอามา อีกเยอะๆเลย อ่ะ เลข1โอเค เราได้สายไฟมาแล้วก็ กด F กดเลข2เลข2มา จาก เอาเครื่องนี้ จากเครื่องนี้เนาะ วางตรงนี้ จากเครื่องนี้ ใส่เสานี้ จากเสานี้ จากเสานี้ไป เสาไหนดี เสานี้ จากเสานี้ไปตรงนู้น เสร็จแล้วก็ กดเลข3มา เรามาต่อสายพานกัน อ๋อลวดไม่พอ ไม่ใช่ลวด แผ่นเหล็ก iron pane แผ่นเหล็ก ก่อนเราจะทำสายพานนะ เราต้องทำ ปุ่ม เราต้องทำไอ้นี่ smelter เอ้ยเป็น smelter หรือว่า smelter หรือคอนไอ้นี่วะ ตรงนี้ อ๋ออันนี้เป็นเครื่อง craft smelter เตาเผาถูกแล้ว smelter โอเคเราก็มาวางแบบ ห่างๆกับตรงนู้นหน่อย ตรงนี้โอเคเราต้องใช้ ท่อเหล็กกับ ลวดทองแดงอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอท่อเหล็กกับลวดทองแดง ครับครับ 1 2 3 4โอเค save อัตโนมัติ auto save ลวดทองแดง เอามาเอามาเอามา กดปุ่มตัว Q เอา smelter มาวาง ประมาณนี้ แล้วกด left click แล้วกดเลข3จากตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ โอเคแล้วก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ขาดแผ่นเหล็กอ้อ งั้นเดี๋ยวผมว่าจะผลิตแผ่นเหล็กอัตโนมัติก่อนแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่าแผ่นเหล็กขาดแคลน โอเคนะครับผมนะ เราก็คราฟเสร็จแล้วแล้วก็กดเลข3 3อ๋อกด F2 กดผิด โอเคแล้วก็กด left click เราก็จะได้ที่เผาแร่กับที่ขุดแร่มาแล้วนะครับผม <laughs> ติดอ่างนิดนึง นิดนึงจริงๆกดเลข2มาตรงนี้ โอเคนะครับกดตัว Q แล้วก็มาเครื่องปั่นไฟเลย นะครับเราก็มี ไอ้นี่แบ่งใส่ไป อันละเครื่องละ500ใช่ไหม แต่ว่าผมมีแค่700กว่าๆเอง ไหนมาดูซิโฮโฮโฮ ไหนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเผื่อเป็นหน้าปก นี่นะครับแร่เราไหลมาแล้ว ไหล กด E เก็บได้ เป็นไอรอนนะครับผมปรับเป็นไอรอน แล้วก็ไอ้นี่มา ว้าว เหล็กมาแล้ว ว้าว แล้วครับไอ้นี่ ไอ้แผ่นๆคืออะไรวะ ไม่ใช่แผ่นเหล็ก มันเป็นแผ่นอะไรวะ เออ แผ่นเหล็กอะ ถูกละ อ๋อ ไอ้นี่ ต้องใช้ น็อต ครับ ออกมาครับ ครับ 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 ครับมา แล้วก็เอามาครับน็อตต่อ ครับน็อตเสร็จปุ๊บ ขาดแผ่นเหล็กอีก ครับ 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 ครับผม ไม่ใช่ละ โอเค แผ่นเหล็กอีก เผื่อเราต้องใช้ในการ ทำสายพาน โอเค มาสร้างอันนี้กันเลย Constructor เหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่ขีดสีฟ้ามันจะได้ตรงกัน ห่างกันเล็กน้อย พอประมาณ แล้วก็ อ๋อ ต้องคาบ2อัน โอ้ มันจะยากลำบากจริงๆ 16 น็อต 12 อัน แผ่นเหล็ก ฮ่าย แผ่นเหล็ก อ่ะ พอหรือยัง พอหรือยัง พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แล้วใช่ไหมครับ ก็แบบเวลาสวรรค์ <laughs> ปิดเทอมนี้ผมไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่าง ปิดเทอมก็ต้องใช้เวลานะครับผม ใช้เวลาทำอย่างอื่นนอกจากอยู่หน้าคอมนะครับผม เราต้องแยกเวลาให้เป็นนะครับผม <coughs> แล้วก็แยกแบ่งส่วนตังเป็นด้วยนะครับผม โอเค พอดีเลย เราก็เอามาวางตรงไหนดีวะ เรามาอยู่ระยะห่างตรงนี้แล้วกัน นี่ไงเส้นสีฟ้า ค่อยๆขยับ โอเค ประมาณนี้ โอ้ เมาส์มันขยับเร็ว โอเค กดเลข3 ทำสายพาน มีเหล็กเรามาแล้วเหล็กเรามาแล้ว เออไม่ใช่ เราจะคับแผ่นเหล็กดิเออ ว้าว ถ่ายรูปแป๊บ แชะ โอเคนะครับผมนะก็ยังไม่จบคลิปหรอก <laughs> แผ่นเหล็ก10คอนกรีต10แผ่นเหล็ก10คอนกรีต10เพราะว่าผมจะทำอีก2เครื่องนะครับค่อยจบคลิปก็แล้วกัน อีก2เครื่อง ตอนนี้เรามีแผ่นเหล็ก11เราจะไปยากอะไร นี่ กดเลข2ด้วย เลข2ต่อไฟปุ๊บ นี่ กดตัว Q ไอ้นี่เอาเหล็กโอ้โหเหล็กโคตรเยอะเลยขอไหนขอไหนขอไหน ขอไหนขอไหนขอไหน โอ้กด E ไม่โดน โอ้แหลกแหลกแหลก แผ่นเหล็ก10คอนกรีต10ขาดอีกหนึ่งอัน เย่เราได้แผ่นเหล็กออกมาแล้ว คอนกรีต10เฮ้ยคอนกรีตต้องการ20เพราะว่าเราต้องทำ2เครื่อง โอเคเสร็จแล้ว เรามาเริ่มสร้างเครื่องข้างล่างกันเลย โดด จุ๋ม เอาตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมมากด pick up pick up มาเสร็จปุ๊บกดตัว Q เรียกว่า miner mine mine morales โอเคเราหันไปทางนู้นกดนี่ ปึ๊บ เสร็จว้าว ทำอีกเครื่องกันว้าว ว้าวเรามาทำอีกเครื่องกันเถอะ วู้วู้ตกตกตก เกือบนะครับท่านผู้ชมเกือบตาย มาไอ้เจ้าเครื่องนี้กด pick up pick up เสร็จปุ๊บครับ mine หันหน้าไปตรงนู้นกดคลิก เสียงแบบเมียด โอ้ ไปกดเลข3กด F3 เฉย ก็เสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะ คลิปนี้ผมอัดประมาณ จะกี่ทุ่มวะ อะไรนั่นแหละ เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่วะ อ๋อผมอัดตอนนี้อยู่2 ทุ่มนะครับผม ก็เลยพูดดังไม่ได้เดี๋ยวไปเพิ่มเสียงเอาทีหลังแล้วกัน เนาะ คอนกรีตมาเยอะๆคอนกรีตมาเยอะๆ แท่งเหล็ก แล้วก็แผ่นเหล็ก อ๋อโอเค มา กดเลข3มาต่อขึ้นมาแล้วก็เราก็จะจบคลิปกันนะครับผม โหต่อระยะไกล เฮ้ยขึ้นมานี่ได้เลย เฮ้ยขึ้นมาได้เลยวะ เงี้ยวเพื่อ แต่ไฟนี่ไฟต่อด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่มีไฟให้ต่อผมหมดไฟ ไม่มีไฟ คนละไฟ โอเคทำ เสาเพิ่ม เสาไอรอนเสาไอรอน แล้วกดเลข3มาต่อมาต่อมา ปึ๊บปึ๊บ โอเค ข้างบนต่อ อ๋อ แผ่นเหล็กมี1อัน เชื่อม กดเลข3อุ้ย ไอตัวสูงมาอีกแล้ว ไอตัวสูงมาอีกแล้ว กดเลข3มานี่ มานี่เลยมานี่เลย looking หันมานี่ ปึ๊บ เสร็จครับพี่น้อง กดเลข1วางเสา โอ้ ทำไมมันชอบหมดกันจังเลยจะจบคลิปแล้วเนี่ย น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย โอเคแล้วกดเลข2มา สายไฟมีอยู่1อัน อนาถเต๊ะเลย สายไฟหมด โอเค พอยัง กดเลข2เอาอันนี้ไปต่อนู่น เอาอันนี้ไปต่อ นี่ เสร็จปุ๊บกดตัว Q กดตัว E เก็บเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเสร็จเอามาใส่ จบ โอเค ภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมในการทำเครื่อง มีเครื่องขุดแร่นะครับผมนะ แล้วก็เตาเผา แล้วก็ที่คราฟนะครับผมนะ ก็ทะเลไปแล้ว เอาละครับ ก็ต้องขอกล่าวปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บาย เจอกัน see you again เจอกัน part หน้า บาย